สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์ที่แบบเรียนรู้ในการที่อายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ แบบตอนนี้เราก็ทำงานเป็น เอช อาร์ ด้วยใช่ไหมแล้วก็แบบยิ่งนับวันยิ่งรู้ว่าการที่เราได้ภาษาอังกฤษหรือว่าได้ภาษาจีนอะมันไม่พออะคือยิ่งโตไปอะสมมติว่าเราได้แค่อังกฤษใช่ไหมคนที่แทนเราอะมันเยอะมากอะคือคนที่พูดอังกฤษได้เยอะมากแล้วแบบการที่งานอะมันก็จะแบบไม่มั่นคงเพราะว่าเออสมมติว่าเขาเตะเราไปอะเขาก็สามารถหาคนใหม่ได้ ซึ่งเราไม่ได้แบบหมายความว่าเออเราเก่งนะเราได้อังกฤษกับจีนคือขนาดได้อังกฤษกับจีนเรายังรู้สึกว่าเออมันก็หาคนมา replace เราได้ตลอดเวลา ก็เลยแบบได้บทเรียนว่า คือเราไม่ควรที่จะหยุดพัฒนาตัวเองอะเพราะว่าในการที่ในในยุคเศรษฐกิจยุคเนี้ยก็คือ มันมันไม่ค่อยมั่นคงอะเพราะว่าคนมันมีความรู้ความสามารถแล้วมันก็เก่งเยอะค่ะคนมา replace ได้เยอะในการที่เราหยุดพัฒนาตัวเองอะก็คือเราจะหางานได้ยากมากแล้วเช่นสมมติว่าเราทำงานเอกชนใช่ไหมเออเราสามารถทำงานได้แค่ถึงอายุ สามสิบห้า ปีเขาก็ไม่อยากรับแล้วอะแบบ สี่สิบอะไรเงี้ย มันทำให้เราอะคิดนะว่าเราต้องหาเงินได้เยอะๆเพราะว่ายุคแบบเนี้ยมันต้องหาเงิน แล้วก็เพราะว่ามันไม่มีใครอยากเลี้ยงเราจนแก่แล้วอะมันไม่ใช่ยุคเหมือนพ่อแม่เราแล้วอะเสร็จแล้ว พอเราหาเงินได้ใช่ไหมมันมันแบบยุคนี้มันต้องดิ้นรนแล้วอะมัน พอ สามสิบห้า แล้วก็อาจจะไม่มีงาน เสร็จแล้วมันก็ทำให้เราคิดว่า การที่เราไม่มีทักษะหรือได้แค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวอะในในยุคนี้มันไม่พอแล้วอะมันทำให้เราอะต้องพยายามแบบค้นหาตัวเอง หรือว่าเริ่มทำธุรกิจใหม่ ๆ นี่ก็คือความคิดนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่อยากพัฒนาตัวเองก็สามารถเรียนจีนได้ ซึ่งมันก็ทำให้ไม่ตกงานในระดับหนึ่งอะก็คือว่าเงินเดือนคนที่ได้จีนก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็ยังพอมีรายได้พิเศษ แต่ว่าสมมติว่ายังพอมีเวลา ก็อย่าอย่าแบบอย่าเรียนแค่อังกฤษกับจีนอะเหมือนเราอะตอนนี้เราก็พยายามเรียน marketing หรือว่าอะไรที่ยังพอมีประโยชน์ก็ประมาณนี้นะคะ ความคิดตอนเนี้ยคือแต่ก่อนอะก็คิดนะว่าทำงานที่ตัวเองชอบดีกว่า แต่ว่าพอโตขึ้นโตขึ้นเยอะๆแล้วอะก็รู้สึกว่างานที่ตัวเองชอบแต่ไม่ได้เงินอะมันก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ คือตอนเนี้ยรู้สึกว่าเงินคือสำคัญมากสำคัญกว่าอะไร แต่ว่าสิ่งที่ชอบก็ต้องมาด้วย ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่ากำลังหาตัวเองเหมือนกัน เพราะรู้สึกว่าตัวเองได้จีนกับอังกฤษก็ไม่ไม่พอเหมือนกัน ตอนนี้กำลังคิดว่าอยากทำเกี่ยวกับ marketing อะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ